คนรวยจริงจะมีนิสัยในเรื่องของการบริจาคด้วย การแบ่งปันเป็นพลังงานสูงสุดของการสร้างชีวิตของคนแต่ละคน การที่เรามีน้ำใจแบ่งปันเนี่ยจุดหลักมันมาจากอารมณ์ความรู้สึกว่าเราไม่ได้ขาดแคลน เรามีเหลือเฟือที่จะปันคนอื่นได้ และเมื่อเราปันให้กับคนอื่นเนี่ยแววตาของผู้รับที่เปี่ยมสุข มันจะส่งพลังกลับมาให้เราทำให้เรารับรู้ถึงคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ของตัวเรา เพราะบางทีเราแบ่งปันแค่ร้อยบาท แต่ว่าร้อยบาทที่เราแบ่งปันไปเนี่ยมันเล็กน้อยสำหรับเรา แต่มันมหาศาลสำหรับคนรับ เขาก็จะมีแววตาที่สำนึกคุณกลับมา นี่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ คนรวยจริงไม่ได้มีนิสัยการแบ่งปันตอนที่รวยเท่านั้นนะ ตลอดเส้นทางเนี่ยมีน้อยก็แบ่งปันน้อย มันเป็นอุปนิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่ตอนสร้างเนื้อสร้างตัวแล้ว แต่พอมีมากขึ้นก็มีพลังความสามารถในการแสดงออกเรื่องน้ำจิตน้ำใจการแบ่งปันได้มากขึ้น และเมื่อเราไปแบ่งปันให้กับสมาคมที่ให้เขาสามารถไปใช้ประโยชน์ได้นะ อย่างเช่น สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนที่เราจบมาในในจังหวัดที่เราจบ เวลาเราบริจาคไปนี่จะรู้เลยว่ามันช่วยทำให้ชีวิตของรุ่นหลานๆเนี่ยเขาสามารถเดินต่อได้ ใครจะรู้ว่าการแบ่งปันตรงนี้เนี่ยอาจจะสามารถผลิตแพทย์คนใหม่ให้กับประเทศไทยนะหรือไปไปมามาผลิตวิศวกรอีกเป็นร้อยเป็นพันคนให้กับประเทศเราเพื่อไปสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้